สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่สองเด้อพี่น้อง คลิปที่สองก็คลิปแรกกันแล้ว แต่ผมสิลงดอกพี่น้องเนี่ยมาหากินอยู่ทางอำเภอชุมแพครับมาพ่อโอ้ยบ้านเพิ่นเขียวชะอุ่มดีหลายพี่น้องครับนี่ มาพ่อฟาร์มครับมาพ่อ ฟาร์มไข่เป็ดครับนี่ต้นสักฟาร์มนะแต่ว่าเราไม่ได้เลี้ยงแต่เป็ดได้พี่น้องเป็ดกับที่ไทยคือกันละครับ แต่ว่าก็สิไป เบิ่งอันเกษตรผสมผสานแล้วครับเราเฮ็ดทุกอย่างทุกแนวพี่น้องครับ ไปครับไปพ่อกับเจ้าของเราอยู่นอกห้วนแล้วผมเข้าไปก่อน นี่แสนลูกไปแสนละเล่นออกไปแล้วตา
บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เอาเอาไปหันเราบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็เข้ามา
ไว้มันเข้าจากน้อย บอกครับเจ้าของเราถ่ายอยู่หัวพี่น้อง ที่พาชมสวนขนาดใหญ่เราเลยเด้ครับคุณน่ะ ฟาร์มเป็ดเราก็มีครับเป็ดเราก็เลี้ยงหลายพี่น้องก็ค่อยเบิ่งในคลิป ที่ผมถ่ายรีวิวเป็นคลิปเป็ดเด้อครับคลิปนี้ชมสวนอย่างเดียวมันบอกคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อสวัสดีครับ
ว้าครับสวัสดีครับ
พ่อแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
อ่าพ่อสุรศักดิ์ครับ สุรศักดิ์สุริยวงศ์อ่าอยู่บ้านโป่งเหยียดตำบลคูเลียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
เขต ครับเป็นเกษตรกรเฮ็ดเกษตรผสมผสานบอกคุณพ่อเรื่องใด
ครับครับ
เฮ็ดมาโดนบันไดแล้วครับ
โอ้ยหัวก็เริ่ม <laughs> หัวก็เริ่มครับ
แต่ว่าเนี่ย ทำการในเนื้อที่จากไรครับเนี่ย
ก็สิบเอ็ดไร่ครับที่ว่าสิบเอ็ด้ไร่
โอ เฮ็ดจากคนครับสิบเอ็ดไร่นี่
<laughs> ว่าอยู่บุตรสองเท่า
คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆดีครับ
<laughs> ครับ
มีอย่างนี้ครับนอกจากฟาร์มเป็ดไข่เป็น
ก็ว่าสิลงป่าเดี๋ยวก็บ่ทันลงดอก
โอ้เต็มพื้นที่หมดแล้วมันบอกครับ
ลง กับ เตรียมพื้นที่เตรียมหยังแต่ว่าว่าสิลงป่ากับบ่ทันได้
ขุดลอกไว้เบิดแล้วได้จากบ่อครับป่านี่
ครับ มีสามบ่อตัว
อืมสามบ่อ โอ้มีบ้านสวนพร้อมเฮ็ดยื่นไปในน้ำพร้อม
ครับ
โอ้เลี้ยงห่านพร้อมเด้อพี่น้องพุ่นห่านแล้วอ่ะ
ห่าน
นอกจากเป็ดไข่แล้วมีห่านพร้อมครับพุ่น
<laughs> ห่านลูกไส้ ไส้ออกมา
ว่าก็เฮ็ดอย่างดีกันมาได้เบิดนวดแม่คุณพ่อบ่
ครับแม่น
พ่อครับเบิ่งดูโอ้ควายก็มีได้พุ่นพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายควายเพิ่นก่อนหน้าพี่น้องครับ
<laughs>
โอ้บุกเบิกจ้างรถแมคโครเบิดหลายบ่คุณพ่อเนี่ย
หมดสองแสนกว่า
โอ้ แต่ลงทุนมานี่สอบถามตั้งแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันเบิดเป็นล้านหมดเลยจังคุณพ่อ
<laughs> เป็นล้าน
ขนาดที่ดินเก่าเจ้าของนี่เนี่ยมันบอกครับ
แม่นแม่น
ปาดพุ่นนะครับปลาเป็ดแล้วพี่น้องเห็นบ่
ล้าน
โอ้ห่านมันตกใจผมพี่น้องมัน
<laughs>
เป็นบ่อสระขนาดใหญ่เลยด้วยนี่แม่คุณพ่อนี่
ครับทักทายซื่อหรอก
ขุดลึกบ่ครับเนี่ย
โอ้เลิกเด้หมองหันประมาณจักสามเมตรสี่เมตรพุ่น
สิเลี้ยงปลาบึกบ่ครับมาขุดใหญ่แท้
ช่วง เอาลงแล้ว
ลงเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ลงแล้วแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่ครับ
ครับมันก็ค่อยไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
เงินบ่ทันใหญ่
เลี้ยงปลาหลากหลายสายพันธุ์ผสมผสานเนาะ นี่ได้อยู่ได้กินตามภาษาบ้านสวนนี่แหละพี่น้องครับคุณนะ
ครับครับ พ่อ
โอ้หลงอย่างนี้ครับเนี่ยคูสะเนี่ย
โอ้อันยายลูกเอาบักสีดาเนี่ย
นี่พี่น้องมึงรู้ครับผลสวนเราอะ
บักฮุงบ่ทันได้ได้ผลดอก
โอ้เริ่มของก็ลงมือเนาะแต่ก่อนเฮ็ดอาชีพอย่างคุณพ่อคือของก็ลงมือสาแท้
หัวก็เริ่ม เฮ็ด <laughs> แต่ก่อนก็เฮ็ดงานก่อสร้าง
โอ้เห็นงานก่อสร้างบุญฮอดพุ่นติครับคุณน่ะ
แม่นพุ่นล่ะหัวพุ่นน่ะ
อ่าแล้วล้อมหัวเบิดแม่ครับแผ่นกระเบื้องแม่
<laughs>
นี่เปียงน้ำแผ่นกระเบื้องบอกคุณพ่อการลงทุนเจ้าเนี่ย
เทิงค่าแรง
ค่าแรง
เทิงค่าแรงเทิง้
โอ
บ่ทันได้ผลดอกบักฮวงบักหยังก็บ่ทันได้ผล
ครับ อืม เบิ่งดูครับพี่น้องพวก เบิ่งทั้งพุ่นบ้านสวนเราดูพวกฟาร์มเป็ดพวกพี่น้องเห็นบ่ พาเราย่างพาแดดเลยเด้เนี่ยพี่น้องเก้าโมงสิบโมงเนี่ย
<laughs>
โอ้เป็นนักเกษตรตัวยงติคุณพ่ออีหยังเขาเอิ้นน้ำอีหยังเนี่ยจุลินทรีย์ติเนี่ย
แม่น
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์ แม่น
อ่าไปได้วิชาความรู้มาจากไสคุณพ่อ
แม่บ้านตัวเราเฮ็ด
โอ้เอานี่พี่น้องเห็นบ่การเกษตรเขาก็ต้องศึกษาหลายๆด้านมันบอกคุณพ่อ
แม่บ้านเราเฮ็ด แม่แม่นแม่นแม่บ้านเราเป็นผู้เฮ็ด
แต่ว่าเป็นโรงเป็ดไข่ไปก้อนแมันบ่
แม่น
พวกพืชผักนี่เน้นกินเองเนาะครับเนาะ
แม่นปลูกกินเอง
พืชผักสวนครัวนี่เน้นกินเองครับ
เอาเอา ที่แรกว่าสิเฮ็ดบ้านก่อนคันเฮ็ดบ้านก่อนเนี่ยเอาเฮาบ่มีรายได้
ครับ ครับ
เฮาต้องหาก็เลยเฮ็ดบ้านเป็ดก่อน
เฮ็ดบ้านเป็ดก่อนเลยเนี่ยมองมันจะได้เงินซุมื้อเนี่ยเนาะ
<laughs> แม่น
ลงทุนหลายก็ได้เงินหลายเลยครับเป็ดเนี่ย
อันนี้ก็เอารถไถดันนี่หกเพิ่นหยังนี่แหละนี่แหละงูเหลี่ยมอยู่นี่แล้วเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
ปลามีสามบ่อบักใหญ่พุ่นโน่นนี่แหม่
อันนี้ก็เอางูอันเอา พุ่นเอารถไถ จอดอยู่พุ่น้
โอ พุ่นน่ะ วันนี้เป็นบ่อเก่าติครับนี่
แม่นอันนี้อันนี้ซุมนี้ก็บ่เก่ากันแต่ว่าบูรณะใหม่แต่ว่าอันนี้ครูมาเฮ็ดใหม่ดอกเนี่ยอันใหม่
ทั้งพุ่นกับบ่อของเจ้าอีกติพุ่นน่ะ
ใส่
พุ่นน่ะบ่ออีก
อันนู้นของน้องชาย
โอ้ของเจ้ามาฮอดหั่น
ฮอดนี่ละ
นี่พี่น้องเบิ่งเราเฮ็ดสองคนเราก็ปลูกผักได้งามอยู่ดีครับผม
อืม
พืชผักอยู่คูสระแล้วเนี่ยพุ่นน่ะ
มันก็เริ่มมันก็เริ่ม
แล้ว น้ำผักที่กินกินบ่ไหวดอกมันบ่ครับ
บ่ไหวบ่ไหว
ว่ามีบัวพร้อมเด้พี่น้องครับเห็นบ่ มีบ่อธรรมชาติ นักเกษตรก็ต้องลองวิชาไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นแม่น
นี่พี่น้อง
พุ่นทั่ว
เบิ่งหมักทั่วเราดู
จักหน่อยก็ได้ตำตัว
แต่หมักพริกหมักเขียเราก็กินบ่ไหวเด้ครับเอามาหุ้งอย่างมันว่ามาเตี้ยเท่เนี่ย
บักฮุ้งเตี้ยมันนั่งบ่ทันได้ได้นั่นดอกบ่ทันได้เป็น้
โอ เตี้ยก็เตี้ยจนคุ้มเบิดแม่
หน่วย เตี้ยจนหน่วยก็บ่ค่อยนั่นดอกมัน
พวกน่ะพี่น้องหน่วยมัน
หน่วยมันบ่ทันได้งาม
อืมมันต่ำโพด
มันหัวก็ถืกฝนมันมันแดดมันเออมัน
โอ้มันขาแรงอยู่เนาะ
มันแล้งโพดน้ำก็บ่ทันปั๊มก็บ่ทัน
อ่าเบิ่งสองข้างเราปลูกกล้วยปลูกพืชผักเต็มเบิดไหมครับนี่
อืม
แต่ว่าจงไว้ใหญ่อยู่เนาะคุณพ่อให้รถแล่นได้แม่นบ่นี่
แม่นแม่นให้รถแล่นได้
ให้รถไถเราแล่นทำงานได้สบายพุ่นนะครับเบิ่งดู ต้นกล้วยสวนป่าเราว่ะ เราล้อมแผ่นกระเบื้องไว้เบิดเลยครับพุ่น ป่าสิบเอ็ดไร่นี่ล้อมแผ่นกระเบื้องเบิดเลยที่คุณพ่อบ่เบิดงบหลายปานหยังเลยเนี่ย
แม่นแม่นอ้อม ก็ หลายบาทอยู่
ล้อมกันบ่ให้หมาเข้ามากัดเป็ดติ
แม่น
อันนี้ครับมันหยังไผ่หยังน่ะ
ไผ่อันนี้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
ไผ่บงบานป้าดปลาไผ่เบิดโน่นนี่แหม่
แม่น
ป้าดของก็ปลูกไม่
หัวก็ปลูกได้ได้เจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยหกเจ็ดเดือนนี่แหละ
ครับ โอ้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งมาดิ
ครับแม่น
คืออยากลงไผ่หลายเดี๋ยวคุณพ่อเป็นเน้นไข่ดีติ
จักเดี๋ยวคิดว่าบ้าที่ปลูกหยังที่มันปลูกแล้วๆเลยบ่คืออ้อยคือมันแหม
อืม ครับก็เลยนำอันนี้เลย
เอออ้อยมันก็คือสิเฮ็ดไหวหรือเฮาพองทีบ่หลาย
อืม เขียผักบุ้งกับลายด้วยนี่แหม่คุณพ่อผักบุ้งโคกกินแซ่บด้วยนี่แหม่
ว้ายเขาเก็บไปขาย
โอ้ผลนั้นเจ้า
เขาเจ้าเขาเจ้าเก็บไปขายมาเอาลวดสนอกบอกใช่ป่ะ
แต่ว่าอันนี้คือมีน้ำท่วมคุณพ่อน้ำฝนตีเนี่ย้
โอ อันนี้ให้น้ำขังซื่อสูบน้ำมาให้มัน ให้มันขังให้มันขังโดนคานสูบไรเทีย
ครับ โอ
แล้วมั้นก็สิซุ่มโดนนี่ครับบัดนี้
ปลูกจากกอครับมันหลายแค่เนี่ย
สองร้อยกว่า
อ๋อแต่ปีหน้าเดี๋ยวมันมันสิออกนอเดือนใดคุณพ่อผมจะมารีวิวให้เพิ่นเบิ่งว่า
มัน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 ออกเลยเด้พวกนี้มันออกตลอดขอให้มีน้ำ
โอ้ คอยมีน้ำออกตลอดเลย
แมนแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกำลัง
ครับ
กำลังออกย่างมาพี่ก็ได้ครับเปียมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อผมมาเบิ่งสะดุดกล้วยกล้วยสายพันธุ์อย่างเจ้ามามีแต่งามๆแท้เนี่ย
กล้วยนี่บ้านเฮาล่ะกล้วย
อืม
น้ำว้าเตี้ยวะเขาเอิ้นเนี่ยอันเนี้ย
เนาะมันเป็นทรงอ้วนๆเตี้ยๆอยู่เด้คุณพ่อ
แม่นอันนี้น้ำว้าเตี้ย
แต่ว่าหวีบ่ได้เตี้ยเด้พี่น้องเบิ่งเคียกล้วยดูครับพุ่นน่ะปาด
<laughs>
แสดงว่าสรรหาแต่พันธุ์ดีๆมาปลูกด้วยนี่แหม่ เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้พันธุ์ดีๆเราดิจังก่อไผ่นี่ล่ะ
ครับ
ก่อไผ่ได้นี่เกิดตลอดแล้วมันบ่
เกิดเกิด เนี่ยกำลังกำลังแตกครับเนี่ย
นี่
เนี่ยนี่กำลังแตก
ใส่นอมันใหญ่ส่ำใดครับมันเป็นตาแซ่บบ่
มัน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 หัวก็เริ่มต้นบ่ทันใหญ่เด้
โอ้เนี่ย
มันหัวก็เริ่มต้น
โอ้เนี่ยเริ่มเกิดแล้วพี่น้องเห็นบ่
มันหัว อันอันนี้ก็หัวก็หัวก็เกิดเด้ครับเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
แม่มันเนี่ยเนาะ
หัว บ่ทันพอปี
เนี่ย
หัวก็ได้เจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับเจ็ดเดือน
โอ้มันมันมักน้ำไหลมันบ่คุณพ่อนี่
เนี่ย มันก็ซุ่มมันก็ออก
อืมปุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ปาดเราปลูกแบบระยะที่จัดแล้วนี่แหมครับ
ระยะสองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรเนี่ย
เนี่ยสองเมตรห้าสิบอ่ะ
คูณสี่
เดี๋ยววางร่องสี่เมตร
แมน
อ่าขันมันใหญ่แล้วมันจะเป็นตาเบิ่งงามดีเนี่ยมันบอกคุณพ่อ
แมน
เป็นลำมันสูงบ่ครับลำมันน่ะ
<laughs> ก็บ่สูงบ่สูง
ที่เป็นจังซี่ติ
ไผ่ไผ่ซุ้มนี่บ่สูง
เป็นอุ้มๆจังซี่
แมนก็ก็ก็สูงกว่านี้จักน้อยอยู่กับ
เนี่ย
ก็เป็นอุโมงค์ล่ะ
โอ้สิได้เย็นเลยด้วยสันหลังให้เนี่ย
แมน อันนี้กับอันนี้ปีกว่าเนี่ย
ปีกว่า
เนี่ยเนี่ยซุ้ม จริงสร้างไม่ไม่สร้างมนต์เนี่ยครับเนี่ย
โอ้ เอานี่มีอีกสายพันธุ์หนึ่งอีกเอาป้าตั้งแต่เหลียวเบิ่งนี่สายพันธุ์ใดนี่นะคุณพ่อไผ่เจ้าน่ะ
โอ้อันนี้มันไออันนี้สร้างมนต์แล้วก็มันต้องถามลูกชายว่าอีหยังเนี่ยบุ
นั่นนี่แต่ก่อนนี่ก็บ่คือหมู่แล้วเนี่ย
อันนี้สร้างมนต์ครับนี่สร้างมนต์นี่ทางนี่
นั่นนั่นเบิ่งเอาพี่น้อง
นี่แถวนี่
อืม
สร้างมนต์ครับนี่
ป้าเป็นนอบักใหญ่รู้รถนี่แม่คุณพ่อนี่แม่
เป็นแล้ว
ไผ่นี่ก็ปลูกกินคือกันติ
กินครับกินเราใส่
นี่ได้ไผ่เลี้ยงบ่เนี่ยสามฤดูบ่
แมนแมนครับ
นี่อันนี้ก็เป็นนอเบิดปี
แมน
โอ้ เขาเฮ็ดดินแบบไทยเป็นคูเป็นคูสำหรับเป็นตาใหญ่ไว้เนาะคุณพ่อดินจังซี่แม่นบ่
ครับ
ไถมากองกันไว้เด้ครับพุ่นน่ะผมสังเกตเบิ่งอ่ะ
แมน
โอ้เบิ่งไผ่เราดูครับพุ่นน่ะ
ยามนั้นก็เอารถแล่นเข้ามาเลยเข้ามาแล้วก็
อ๋อปลูกมุมหัวนี่ต้องปลูกไผ่ ผลครับล้อมล้อมหัวแผ่นกับเบี้ยงไว้เปิดเลยครับพี่น้องเบิ่งดู นี่เรายกเป็นคูเป็นคู
ที่มาซับซุมนี้แล้วนี่
มันเป็นดินอุดมสมบูรณ์หลายติคุณพ่อมางามแต่พอเบิ่งดู
ก็ขี้เป็ดเด้
ที่โอ้เราได้อานิสงส์
ซุมนี้ซุมนี้อันเฟียงซุมนี้ก็คือไปห้องให้เป็ดนอน
ครับ
ห้องให้เป็ดนอนแล้วก็ คือไอ้ ฮื้อสองเดือนสามเดือนฮื้อทีนึงเดือนสองเดือนฮื้อทีนึงขี่ไหลก็ฮื้อมากก็ขนมาเอามาใส่
โอ้ได้สุดยอดเลยมันบ่บัดเนี่ย
เอามาใส่เอามาใส่อัน หน่อไม้ เอาใส่ไผ่
แสดงว่าวางแผนการ ครบรอบเบิดเลยด้วยสัน
<laughs> ปุ๋ย
บ่ได้ทิ่มจากอย่างจากแนวด้วยนี่แม่
บัวปุ๋ยก็อยู่นี่ปุ๋ยก็เอาอยู่นี่ละ
เอ้าหมาน้ำอีกแล้ว
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวนอนเลี้ยงเดียงนี่เดี๋ยวไผ่หยังเนี่ยไผ่เลี้ยงบ่
แมนครับถามดูดูลูกไส้มันเอื้อนวางนี่มันเอื้อนม้วนมวนดอกไผ่ทุ่มนี่
โอ้เป็นนอครับ
มันเอื้อน
อาด
มันเอื้อนม้วนมวนเด้คุณ
มันเป็นขาวๆเป็นตาแซ่บเนาะ นออวบๆขาวๆแม่พี่น้องเห็นบ่พอเราคุ้มไว้ดีเนาะ นี่เห็นบ่ครับเบิ่งดูพุ่นน่ะไผ่เราอ่ะ
ขอนแก่นเขาสร้างอยู่นี่สิ มีให้เขาบ่บู้มือเนี่ย
ไผ่นอไผ่นี่ก็ได้ขายแล้ว
ได้ขายแล้วได้ขายได้ขายรอบสองรอบละ
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งนอเราดู โอ้ขายทุกอย่างทุกแนวด้วยนี่แม่ปุ๋ยเคมีบ่ต้องใส่เลยบ่ครับนี่
บ่บ่บ่ใส่ปุ๋ยเคมี
นี่โอ้แต่พอเราวางแผนแสดงว่าเรามีโครงการตลาดดีแล้วด้วยแต่แม่นบอกคุณพ่อก่อนเราปลูกเนี่ย
เห็นใน
หน่อไม้ก็ไปได้ไข่เป็ดก็ไปได้แม่นบ่
เห็น เห็นในคลิปเขาเจ้านะก็เลย
อื ม พุ่นน่ะพี่น้องทั้งนั้นเพิ่นปลูกยาง
เห็นทั้งปลายาง
เราบ่ต้องปลูกยากเราปลูกกอไผ่เต็มเลยพุ่น โอ้เบิ่งงามตาดีเนาะคุณพ่อคันมัน
ปลูกไฟ ครับ
เดี๋ยวอาจจะปีหน้าเนาะครบโคบฝนตกดีๆผมสิมาเบิ่งคักๆตรงเนี่ย
ปีหน้าปีหน้าเป็นอุโมงค์แล้ว
ครับเดี๋ยวมารีวิวเรื่องกอไผ่อันนี้ให้เพิ่นเบิ่งเลยเนี่ย
เนี่ย ปีหน้านี่เป็น
มันบ่แม่นหน่อยๆเด้ครับสวนไผ่เราเนี่ยผลเนี่ยที่จากไรคุณพ่อนี่
เป็นอุโมงค์ ตัวนี้สามไร่อยู่เนี่ย
สามไร่ ไผ่นี่ถือว่าปลูกแบบ ดูแลง่ายสุดแล้วมันบอกคุณพ่อ
แมนแมนว่ามันดูแลง่ายสุด ปลูกมันปลูกหยังกับบ่มีกำลังคือเพิ่นไหมปลูกมันปลูกอ้อย
ครับ ปลูกกันได้กินตลอดชีพเด้เป็นบ่ไฟบ่มาใหม่มันบ่
<laughs> แมนปลูกทีเดียวก็ ปลูกทีเดียวก็สิจบเลยตัวเนี่ยเนาะ
ครับจบเลยแล้ว
เราก็สิได้ห่มได้เงานำ
ไฟคือสิบ่มาดอกเนาะ มันใส่ล้ำได้บอกมันบ่ไผ่เนี่ย
บ่ใส่ซุ้มนี่ใส่แล้วบ่ได้แต่ซุ้มนั้นใส่ได้
โอ้ซุ้มพุ่นใส่ล้ำ
ซุ้มนี่กินอย่างเดียวครับ
ซุ้มนี่เอาแต่นอกิน
ซุ้มนี่เอ่อซุ้มนี่มันสิ เอ่อกินดิบก็ได้
เนี่ยมันเป็นไผ่หวานเนาะ
ครับ
แต่ว่าขนขึ้นหลายมันเป็นตาคันเดี๋ยวคุณพ่อ
กิน <laughs> บ่คั่นเด้
คันบ่
ก็คือบ่คั่น
โอ้นี่มันสิเป็นอุ้มซ้ำเนี่ยมันบ่ค่อยมีล้ำพี่น้องครับ
อันนี้อันนี้ตั้งหากอันนี้ไผ่ตั้งหากนี่
คนละพันอีก
คนละพันอีก
จัดหาไผ่มาปลูกเบิ่งดินเราดูพี่น้องเราไถอุยุอุยุไว้นี่ บ่ต้องไปเฮ็ดให้มันเรียบเด้อพี่น้องอยากให้ไผ่งามพอเบิ่งดูน่ะ
มึงดู
อ่าไผ่แม่
ผมว่าท่านในบูรณะมันว่าท่านในเฮ็ด มันว่าท่านมีเวลาเฮ็ด
เอิ้นไผ่บงหวานสิคุณพ่อ
ครับไปวงหวานเพชรน้ำผึ้ง
เฮ็ดน้ำผึ้งพร้อม
เพชรน้ำผึ้งพร้อม
แต่ว่าจากน้อยก็สิได้ขายฮอดพันพุ่นล่ะครับแม่นบ่เนี่ย
แมนแมนเอาพันปีหน้าก็ได้ขายคันที่เอาพัน
นั่น ผู้ใดสนใจเบิ่งดูว่าต้นยางนี่เด้อปลูกหรือเกิดธรรมชาตินี่
ปลูกตัวเอามาปลูก
เอามาปลูกคือกัน
แมน
โครงการที่เพาะเห็ดอีกทีบัดนี้
<laughs> ลูกไส้ ยังสิพ่อบ่พ่อ
ที่พี่น้องการเกษตรแล้วครับคันเอื้อนหาแล้วจะพูดว่าเห็นพ่อแต่มาแล้วก็เลยมันอยู่พี่แล้วมันบอกคุณพ่อเนี่ย
แม่นแม่น
เพราะว่าโฮมไผ่แล้วเบิ่งเนี่ยเป็นตาสะอ่อนพวกครับเบิ่งนอมันด้วย แล้วเอารถมาอยู่เป็นคูเป็นคูไปวันนี้มันเกิดดีดีพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง
อันนี้ก็สูบน้ำมาใส่มันก็โห่งอยู่นี่ซึมลงไปพุ่นแล้วครับนะ
ไปได้พัดมาทั้งใดครับเนี่ย
อันนี้เอามาจากอุดร
โอ้มันดังทั้งอุดรที่เนี่ย ว่าพี่น้อง
อุดรก็มาเอาแถวนี้แถวเมืองเลยนี่ละ
ที่ โอ้
แถวเมืองเลยแถวนี้ละ
นี่หยังคุณว่าเสียงหยัง
เสียงหมา
โอ้หมามันเล่น
เสียง เสียงแสนรู้
ว่ามันเสียงปลาบึกยักษ์แหมเบิ่งดูพี่น้องครับเห็นบ่พุ่นน่ะ
บ่
ปาดเอาเอามันห่าวไหล
นี่นั่น นั่นนั่น
โอ้หลายกอแท้พี่น้อง ว่าเบิ่งดูมันเกิดดีบ่ของเราอะ สารเคมีบ่ต้องบ่ต้องหยังเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่บ่บ่ใส่อันนี้
นอก็เลยขายส่วนมากที่นอซ้ำนี่ติคุณพ่อหรือมันใหญ่กว่านี้
อันนี้มันมันมันนอซ้ำนอแรกมันมันบ่ทันได้ใหญ่มันสิใหญ่กว่านี้อยู่
ที่ โอ้อันที่จริงซ้ำไผ่เลี้ยงพุ่นละแม่นบ่
แม่บ่บ่บ่ถึงดอกแต่ว่ามันก็มันก็ แล้วแต่เฮาดูแลเด้พวกนี้
อืมแต่ว่าที่เนี่ยมันกินดิบได้เนาะ
กินดิบได้พวกนี้แล้วก็บ่มี
ว่าพี่น้องบักหลายกอแม่พี่น้องเบิ่งดูเราเฮ็ดพุ่น
บ่มี
เราสิเฮ็ดไถมาปกแม่นบ่คุณพ่อหรือเอาที่แรกเป็นซี่บ่
แม่นแม่นเอารถไถมาปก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 กำลังปงเนี่ย
นี่ มันเลยเกิดดีไหมครับนี่แม่
กำลังปง
เป็นไผ่ที่กินได้เบิดปีเกิดได้เบิดปีครับแต่มันมักน้ำแล้วไถน้ำใส่มันแล้วพี่น้องครับเห็นบ่
ตลอดปี
โอ้นี่ล่ะผมก็พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งเป็ดแล้วก็ได้มาเบิ่งสวนผสมผสานแล้วอีก
พี่มันจืด
ในเนื้อที่สิบเอ็ดไร่แล้วนี่บ่ธรรมดาแต่ว่าเราก็สิเป็นไผ่กับเป็ดนี่ละลายมันบอกคุณพ่อ
แม่น
แล้วก็พืชผักเล็กๆน้อยๆ
แม่นพอได้กิน
เพราะว่าเราเฮ็ดเองสองคนกำลังลงมือเนาะ
หัวก็เริ่มลงมือ
ครับ
เมื่อกี้ก็อยู่บ้าน
มันมันเต็มพื้นที่เบิดแล้วติคุณพ่อสิบเอ็ดไร่เจ้าไปทางใดนี่
เต็มหมดแล้ว
เนี่ยมาฮอดสระโบราณนี่เนาะ
แม่นเต็มหมดแล้ว
พี่น้องผู้ใดอยากกินไข่เป็ดกับอยากกินผักบุ้งก็มาเก็บเอามันบอกคุณพ่อ
มาเอาครับผักบุ้งมาเก็บเอารถ
ผักบุ้งโคกนี่กินเข่าท้ายด้วยครับมันเป็นหนองเก่าที่คุณพ่อคือมันปลูกเริ่มมาเกิดเองเนี่ย
บ่ ฮื้อฮื้อ ฮื้อดินขึ้นจากนี้เอาไม้โคโกยขึ้นมาไม้โคโกยขึ้นมากับผักบุ้งกับมาน้ำมาเกิดแล้วบ่เนี่ย
โอ้ไถขึ้นมาพี่ อืม เกิดดีเทิงบ่เนี่ย
เออ หน่อไม้พุ่นหน่อไม้ก็กำหน่อไม้กำลังเกิด
มันอยู่เทิงโคกเด้เนาะบ่ต้องย่านไข่ปิงเนาะคุณพ่อแม่นบ่ โอ้พุ่นนะครับดินแล้วดี มันก็เลยเกิดเนาะ
ก็เอา เอาเฟี้ยงที่ห้องให้เป็ดนอนถึงขี่ถึงหยัง
อืม นั่น
เขา
พุ่นน่ะ
เอาออกเปลี่ยน ก็เอามาใส่อันนี้
แทบสิบ่แทบสิบ่มีหม่องว่างกันวะนี่แม่คุณพ่อ
บ่บ่บ่มีนะครับอันนี้ก็ที่โครงงานก็ที่เอารถดันแล้วก็ที่
ครับ
มีโครงการ
นี่แต่กล้วยเรานี่คันอยากได้พันธุ์ก็มาขอแบ่งซื้อลำเราได้เด้อเนี่ยครับเป็นต้นบักใหญ่เตี้ยๆมันเขียใหญ่ใหญ่แม่พี่น้อง
<laughs>
เราก็บ่รู้จักซื้อพันธุ์แท้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นลูกก็มา
ครับนี่เห็นบ่การเกษตรนะครับบ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดตั้งแต่หลายๆปีเขาเฮ็ดปีเดียวเราได้ปานนี้แหมพี่น้องครับ
ปีหนึ่งหัวก็มาปีเดียว
ครับผมก็ฮ้อนแดดแล้วล่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะเนาะแต่คุณพ่อเนาะเอาครับนี่ล่ะผมไทยพี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจคือเราล่ะพี่น้องครับเราก็ยังเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราลงทุนเบิดหลายเด้พี่น้องการเกษตรนี่ก็ได้
นะ โอ้หมดหลาย
ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ